สวัสดีค่ะ ค็อกเทลแบบที่ 2 มาแล้วนะคะ แก้วนี้จะง่ายกว่าแก้วแรกเยอะเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะให้เพื่อนๆเปิดงานขึ้นมานะคะ จากนั้นเปิด Drawing Guide ค่ะ ไปที่ประแจ Canvas เปิด Drawing Guide และ Edit นะคะ เลือก Symmetry เป็นแบบ Vertical นะคะ หลังจากนั้นนะคะให้เราเลือกสีส้มค่ะ และเลือก Water Hill นะคะ พอได้แบบนี้แล้วเราจะมาวาดแก้วน้ำค่ะ ที่เป็นวันนี้ก็จะเป็นน้ำพันนะคะ จะสังเกตว่า Water Hill จะให้สีส้มที่ปนกับสีเหลือง และสีแดงชมพูเล็กน้อยนะคะ ตรงนี้ก็คือจะเป็นเสน่ห์ของ Water Hill ค่ะ ก็เวลาระบายนะคะ อยากให้เพื่อนๆค่อยๆระบายค่ะ เราจะไม่เทสีหรือว่าไม่ระบายทีเดียวทั้งหมดนะคะ จะค่อยๆลงทีละนิดทีละนิด เพื่อให้สีมีความหลากหลายมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็จะเป็นการ control น้ำหนักมือไปด้วยนะคะ พอเสร็จแล้วนะคะ ให้เราใช้ blending ในการเกลี่ยสีที่ไม่เข้ากันให้เข้ากันค่ะ เกลี่ยลงไปได้ตามใจชอบเลยนะคะ เสร็จแล้วให้เราเปิด layer ใหม่ และเลือก Drawing Assist ด้วยนะคะ ใช้สีเทาค่ะ และใช้ brush Water Tool นะคะ ตรงนี้เราจะใช้ Water Tool เราจะร่างเป็นแก้วน้ำแบบนี้นะคะ ค่อยๆร่างได้เลยค่ะ จากนั้นเลือกสีเทานะคะ แล้วก็เปลี่ยนแปลงให้เป็น Water Hill เหมือนเดิมค่ะ เปิดขึ้นมาอีกหนึ่ง layer นะคะ เราจะมาทำเงาของแก้วน้ำค่ะ จากนั้นกลับมาที่แก้วน้ำสีส้มเหมือนเดิมนะคะ เลือก Selection Tool เปลี่ยนเป็นวงรีจะง่ายกว่านะคะ เพื่อที่เราจะทำเป็นผิวน้ำค่ะ แล้วไปที่ Adjustment หรือคาถาวิเศษ Hue Sat and Brightness นะคะ ปรับให้มีความเข้มมากขึ้นค่ะ ต่อไปกิ๊กจะเพิ่มสีสันนะคะ โดยใช้ selection tool ค่ะ เลือกแบบ freehand นะคะ แล้วก็ให้เราเลือกบริเวณแก้วน้ำสีส้มนะคะ ที่จะทำให้เกิดการเล่นลูกเล่นสีนะคะ ใช้คาถาวิเศษเหมือนเดิม ปรับ saturation นะคะ ให้เยอะขึ้น เพื่อที่จะเพิ่มความสดให้กับน้ำนะคะ ต่อไปก็จะทำเหมือนเดิมเลยค่ะ ให้เพื่อนๆนะคะ พยายามแรนดอมให้ทั่วๆของแก้วน้ำค่ะ แรนดอมเยอะแต่ว่าไม่แรนดอมหมดทั้งแก้วนะคะ ไม่งั้นสีมันจะหายไปนะคะ ตรงนี้ที่ก้นภาชนะเราก็จะเพิ่มความเข้มให้เขาด้วยเช่นกันค่ะสำหรับ Hue นะคะ จะใช้ในการเปลี่ยนสี ส่วน Saturation จะใช้ในการเปลี่ยนความสดแล้วก็ความจางนะคะ สำหรับ Brightness เปลี่ยนการเพิ่มแสงแล้วก็การลดแสงของสีนะคะต่อไปจะทำการใส่น้ำแข็งนะคะ ใช้ Selection Tool เลือก Freehand และให้เราวาดเป็นสี่เหลี่ยมนะคะ เป็นน้ำแข็งค่ะ แล้วใช้ Adjustment นะคะ ปรับ Brightness ให้สูงๆนะคะ เพื่อที่จะเพิ่มความสว่าง เป็นน้ำแข็งในน้ำ Punch อีกทีหนึ่งนะคะ แบบนี้ค่ะ ให้เราวาดประมาณ 4-5 ก้อนนะคะ ด้านบนของแก้วน้ำเนาะต่อไปนะคะ กิ๊กขอปิดเส้นตรงกลางก่อนนะคะ ก็ให้กลับไปที่ประแจนะคะ Canvas แล้วก็ปิด Drawing Guide ค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะมาลองพื้นสีขาว ให้เรา Duplicate Layer สีส้มขึ้นมาอีกหนึ่งอันนะคะ แล้วปรับ Brightness ให้เป็น Max แก้วน้ำก็จะกลายเป็นสีขาวค่ะ ให้เพื่อนๆ Duplicate ขึ้นมาเยอะๆเลยนะคะ แล้วก็รวม Layer ค่ะ ตรงนี้ที่ทำเพื่อที่จะให้เป็นสีขาวนะคะจากนั้นรวม layer สีส้มกับสีขาวเข้าด้วยกัน เพิ่ม layer ใหม่และทำการ Clipping Mask นะคะ ใช้ Water with Pressure ค่ะ สีที่ใช้จะเป็นสีแสดนะคะ ให้ระบายอ่อนๆ ระบายใช้น้ำหนักมือเบาๆนะคะ ลงไปบริเวณรอบๆน้ำแข็งค่ะ ตรงนี้ให้เบามือนะคะเหตุผลที่เราต้องรองพื้นเป็นสีขาวก่อนตั้งแต่แรกแล้วรวม layer นะคะ ก็เพราะว่าเวลาที่เราเพิ่ม Clipping Mask เข้ามาเนี่ยค่ะ จะทำให้ได้สีที่ค่อนข้างที่จะเหมือนจริง แต่ถ้าเราไม่รองพื้นด้วยสีขาวและรวม layer ก่อนตั้งแต่แรกนะคะ มันจะทำให้เวลาเรา Clipping Mask สีก็จะจางนั่นเองค่ะ จากนั้นนะคะไปที่คทาวิเศษ Motion Blur ค่ะ เลือกประมาณ 20-30% นะคะ ตรงนี้ดูจากงานเป็นหลักได้เลยนะคะ พอหลังจากนั้นแล้วนะคะ ให้เราเปลี่ยนโหมดค่ะ จาก normal นะคะ เป็น linear burn ค่ะ จากนั้นลด opacity ลงประมาณ 60% นะคะ ก็จะได้สีของน้ำพันช์แบบนี้แล้วนะคะ มาต่อกันที่การเพิ่มเงาของน้ำแข็งนะคะ ให้เราใช้ selection tool แบบ freehand ค่ะ เลือกบริเวณล่างของน้ำแข็งนะคะ ให้วาดลงไปได้เลยค่ะ พอวาดเสร็จแล้วให้เรากดคำว่า add นะคะ หรือว่าบวกค่ะ ให้ล่างไปได้เลยนะคะ พอได้แบบนี้ปุ๊บก็ไปที่ adjustment เลยนะคะ ลด saturation ลงสุดเลย เพิ่ม brightness นิดหน่อยประมาณ 56% นะคะ ก็จะได้เงาของน้ำแข็งแบบนี้แล้วนะคะ ตรงนี้ปรับตามที่เราเห็นในสกรีนหน้าจอของแต่ละคนได้เลยนะคะ ไม่จำเป็นต้องตัวเลขเหมือนกันนะคะ รวม layer ที่ 7 กับ layer ที่ 4 เข้าด้วยกันเลยนะคะ จากนั้นนะคะกิ๊กจะใช้เครื่องหมายลูกศรค่ะ เพื่อที่จะขยับขยายแก้วน้ำนะคะ ให้รูปทรงมันไม่ผิดเพี้ยนไปนะคะ แล้วก็ใช้คำว่า wrap นะคะ ก็จะขึ้นตาราง 9 ช่องแบบนี้มาให้นะคะ เราสามารถขยับขยายได้เลยนะคะ ต่อไปนะคะเราจะมาวาดโรสแมรี่นะคะ โดยใช้ brush 3 in 1 ค่ะ ถ้าใครเคยดูในเรื่องของวาดดอกไม้แบบลาเวนเดอร์นะคะ ก็จะใช้เทคนิคเดียวกันเลยค่ะ เราจะมาวาดวงรีไว้ก่อนนะคะ แบบนี้ค่ะ เพื่อที่จะเป็นโครงร่างของโรสแมรี่นะคะ วาดค้างไว้แล้วสามารถ edit จุดสีน้ำเงินได้นะคะ ลด opacity ลง แล้วเพิ่ม layer ขึ้นมาใหม่ค่ะ ใช้ brush 3 in 1 นะคะ วาดลงไปแบบนี้ได้เลย พอวาดเสร็จนะคะ ให้เพื่อนๆไปลบเครื่องหมายวงรีที่เราทำร่างไว้ตั้งแต่แรกนะคะ ตัวแก้วนะคะ รู้สึกว่าเขาจางเกินไป ก็จะ duplicate ขึ้นมาอีกหนึ่ง layer ค่ะ แล้วก็รวม layer ของแก้วน้ำเข้าด้วยกันนะคะ โอเคค่ะ จากนั้นนะคะ ลบส่วนที่มันทับกันระหว่างโรสแมรี่กับแก้วน้ำนะคะ ให้ใช้ยางลบ ลบได้เลยค่ะ ตรงนี้เพื่อนๆต้องเข้าใจก่อนนะคะว่าสิ่งที่ตาเราเห็นอันดับแรกก็คือแก้วน้ำเนาะ เพราะฉะนั้นอันแรกนี้นะคะ เราจะลบโรสแมรี่ ตรงนี้ค่ะ เราลบไปเลยนะคะ โรสแมรี่ อย่างเบามือนะคะ พอได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะไปลบ แก้วน้ำด้านหลังโรสแมรี่นะคะ เพราะสิ่งที่เราเห็นอันดับ2 นอกจากแก้วน้ำด่านแรกแล้วก็จะกลายเป็นโรสแมรี่เนาะ แล้วก็ถัดไปก็จะเป็นแก้วน้ำด้านหลัง ตรงนี้กิ๊กเผลอไม่ได้ปิด Drawing Guide นะคะ จะทำให้การลบเนี่ย เกิดขึ้นทั้งสองฝั่ง เพราะฉะนั้นไปปิด Drawing Guide ก่อนนะคะ โอเค แล้วก็เริ่มใช้ยางลบลบได้เลยค่ะ ได้แบบนี้แล้วนะคะ ก็เช็คความเรียบร้อยของภาพค่ะ เก็บรายละเอียดนะคะ ตรงไหนที่เราต้องลบ ตรงไหนที่เรา ต้องเพิ่มนะคะ เพียงเท่านี้เราก็จะได้ ค็อกเทลน้ำพันช์โรสแมรี่แบบนี้แล้วค่ะ